พี่ลอยบนฟ้าเห็นทางออกได้ชัด ที่ Panyapiwat หลักสูตรเด่นๆเกินกว่าในตำรา เรียนไปทำงานไปแถมยังได้สตางค์เก่งแก้ปัญหาได้รอบด้านสร้างประสบการณ์พระจันทร์ยังยิ้มให้ จบไปมีงานรอ พี่ลอยบนฟ้าเห็นทางออกได้ชัด ที่ Panyapiwat หลักสูตรเด่นๆเกินกว่าในตำรา เรียนไปทำงานไปแถมยังได้สตางค์เก่งแก้ปัญหาได้รอบด้านสร้างประสบการณ์พระจันทร์ยังยิ้มให้ จบไป
ไม่เป็นว่า
เปลี่ยนกันคนละ อันไหน
เขาไม่ถ่ายหรอ
ร้านเป็นไม่ต้องเป็นแบบ เดี๋ยวกล้องตัดมือไปดูถ่ายตรงเขียนต้อง ถ่
ายไม่ดีไหม ที่กูถ่ายมาไม่ดี ไม่กูตก
Ooh, keep go.
โก้ โก้
Look at this Samsung 3G Chaiyasit.
Oh, yes, that's good.
Excuse me, how much is this, please? 1,990 baht. I thank you all. Welcome on.
Yes.
เรียนไปทำงานไปแถมยังได้สตางค์เก่งแก้ปัญหาได้รอบด้านสร้างประสบการณ์พระจันทร์ยัง
เขาไม่ถ่ายหรอ ร้านตรงนั้นมึงไม่ต้องเดินตาม เดี๋ยวกล้องตามมึงเดี๋ยวกูไปถ่ายตรงนั้นจบ โอเคไหมไม่ต้องเดินตาม
ถ่ายไม่ดีไหมเนี่ย ที่กูถ่ายมาไม่ดี ไม่สุดตก
ไปแล้วค่ะ ไปร้านที่เลยนี่แหละ
Ooh, keep go.
โก้ โก้
อันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงว่าเด็กเราเด็ก
ร้านไป
นิดนึง
เราอยากเวฟเปล่า
เดี๋ยวก็จะโปรโมทให้ร้าน
โอ้โหไม่มีใครมาขายฟุ้งขายฟู้ดเลยอะ แซนด์วิชแพลวแพลวแซนด์วิช
Excuse me, how much are you?
110 บาท
Okay.
Invite.
One to call 100 บาท
โอเค
ไอเนี่ยแบบประมูลอะประมูลกันเนี่ยยอดมันหายไปมากเลยนะ
Yes, all time.
เรารับตามจริงเลยครับตามที่เราเขียนได้
210 บาท
โอเค
Receive money 210 baht. Short change 30.
Okay, thanks.
Thank you very much.
Bye bye. อีกหน่อย Bye bye.
เรียนไปทำงานไปแถมยังได้สตางค์เก่งแก้ปัญหาได้รอบด้านสร้างประสบการณ์พระจันทร์ยังยิ้มให้จบไป
Can you help me? I want to get to Somnai restaurant.
Oh yes. You go down street and turn left. Then walk, keep walking for about 100 meters left along the street.
Oh, thank you very much.
You are welcome.
Okay.
เรียนไปทำงานไปแถมยังได้สตางค์เก่งแก้ปัญหาได้รอบด้านสร้างประสบการณ์พระจันทร์ยังยิ้มให้จบ
Are you ready to order?
Spicy พาวซุปไว้
Okay.
เลมอนต้มยำกุ้ง and I have white rice.
Okay.
And I get ต้มแซ่บ
I get a Thai rice egg.
I ask อาลาพอก
I get a cola with ice.
โอเค อืม ต้มยำกุ้ง ต้มแซ่บ ลาบพอง and cola with ice.
โอโอเค
เรียนไปทำงานไปแถมยังได้สตางค์เก่งแก้ปัญหาได้รอบด้านสร้างประสบการณ์พระ
How much are they?
324 บาท
Okay, bye.
You're welcome.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
D D DJ Hermo Remix Mix Mix.
Put your fucking hands up! Put your fucking hands up! Put your fucking hands up!
Right here, let's go.
Put your fucking hands up!
You're sexy, you're smooth. You make me wanna touch, touch.
Hey,
Hey, Mr. Lover, I need a dancer to make me shake my booty, to make me break the floor. So show me your moves. You're sexy, you're smooth. You make me wanna touch, touch. Hey,
This goes out for the whole world. This is your boy, Sasha Lopez.
Put your fucking hands up! Put your fucking hands up!